Canva นี่สุดยอดจริงๆเลยนะครับ ใช้ AI แปลภาษาให้เราได้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมมีวิธีการให้ AI ใน Canva แปลภาษาให้เรานะครับ แปลได้หลายภาษาด้วยนะครับ นอกจากเราจะไปใช้ Google Translate แปลภาษาให้เราแล้วนะครับ Canva เนี่ยก็ทำอะไรได้เยอะแยะนะครับ และแปลภาษาให้เราได้ด้วยนะครับ แปลอย่างไรทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับ เราเปิด Canva ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เอาที่ Presentation แล้วกันนะครับนะครับ Create Blank เนี่ยนะครับ คลิก Presentation นะครับ เราลองเอาเอานี่แล้วกันนะครับ เอาจากดีไซน์นี่นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนี่ลองดูนะครับ เอาเป็นภาษาอังกฤษนี่นะครับ นี่ เอาเป็นภาษาอังกฤษนี่แหละนะครับ เราจะแปลนะภาษาอังกฤษนะครับ นี่เราคลิกครับ เราไม่รู้ความหมายตรงนี้นะครับ เราจะแปลนะครับ คลิกแล้วก็มาที่จุดสามจุดนี้นะครับ more นี่ครับ เพิ่มเติมนี่ครับ more คลิกครับ จากนั้นเราก็มาที่ตรงนี้ครับ ข้างล่างสุดนี้นะครับ translate text นะครับ คลิก translate text ครับอ่าเสร็จแล้วนะครับก็จะมา translate to select language นะครับ เลือกภาษาครับ เราก็จะมีภาษาให้เราเลือกนะครับ เราจะแปลนะจากภาษาอังกฤษนะครับให้เป็นภาษาไทยนะครับ นี่มีภาษาเยอะแยะเลยนะครับ ให้แปลเป็นภาษาต่างๆได้เลยนะครับ ในที่นี้เพื่อทุกท่านจะได้เห็นนะครับ เราจะแปลเป็นภาษาไทยนะครับ เราเลื่อนลงไปหาคำว่าไทย นี่ครับ ไทย แปลเป็นภาษาไทยนะครับ จะเอาแปลแบบนี่นะครับ Tone of voice นะครับ จะเอาแบบ Original นะแบบต้นฉบับก็ได้ หรือเอาแบบมืออาชีพนะครับ Professional ก็ได้นะครับอ่าเราจะแปลโดยเลือก เลือกเอาตรงที่ตรงนี้นะครับ หรือจะเลือกทั้งหมดครับ เลือกทั้งหมดในนี้นะครับ ที่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ สมมติเลือกเอาทั้งหมดครับ select all นะครับ ตรงนี้ครับ อ่า ก็จะมีเส้นกรอบสีม่วงเนี่ยนะครับ ครอบ อักษรที่เป็นภาษาอังกฤษที่เราจะแปลนะครับ นี่ครับ จากนั้นครับ เราก็ ให้ Canva นะครับ AI จาก Canva แปลให้เรานะครับ ซึ่งเลือกแล้วนะครับ select text นะครับ เลือก by Olivia Wilson เนี่ยนะครับ Digital Brainstorm เนี่ยนะครับ เลือกทั้งหมด อันนี้ อันนี้ไม่เอาแล้วกันนะครับ เป็นชื่อเขานะครับ ไม่เอา Olivia Wilson Vision เนี่ย เอาแค่นี้นะครับ Digital Brainstorm นะ แปลเลยครับ คลิกที่ Translate ครับ คลิกครับ AI ก็จะแปลให้เราทันทีนะครับ นี่ออกมาแล้วครับ Digital เนี่ยทับศัพท์เลยนะครับ เป็นคำทับศัพท์ Brainstorm ก็คือระดมความคิดนี่แปลให้เรานะครับ นี่เรามีข้อความเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ให้ AI จาก Canva แปลเป็นภาษาไทยให้เรา ได้ด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับ Canva ทำอะไรได้ เยอะแยะเลยนะครับทำได้หลายอย่างมากนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ช่องแห่งการเรียนรู้แบ่งปันสร้างสรรค์สร้างสื่อ โดยครูอุดรสอนออนไลน์